เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ
ครับสวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนคุณครูก็จะมาติวคณิตพิชิตโอเน็ตในข้อสี่ต่อไปเลยนะครับ นักเรียนข้อสี่เนี่ย เขาให้เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับลบห้า b เท่ากับแปดนะครับแล้ว รากที่หก นะของ a กำลังสอง b แล้วก็คูณกับรากที่หกรากที่หกของ a กำลังสี่ b เขาถามว่ามีค่าเท่าใดใช่ไหมครับ เขาถามว่ามีค่าเท่าใดก็ต้องถอดรูทออกมานะฮะแล้วก็เอาค่าพวกนี้ไปใส่มันก็จะเป็นค่าของคำตอบนะครับ นักเรียนสองจำนวนนี้นะครับสองชุดนี้นะครับมันเป็นรูทหกเป็นรากที่หกเหมือนกันนะครับ ในกรณีอย่างนี้นักเรียนเราสามารถที่จะมาเขียนอยู่ในรูทเดียวกันหรือคือเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ก็ครูขอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลยแล้วกันบ้านหลังนี้คือรากที่หกครับนักเรียน รากที่หกของอันต้องเขียนเลขหกด้วยนะครับตรงนี้ต้องเขียนเลขหกนะครับ รากที่หกของ a กำลังสองกับ a กำลังสี่นี้ครูขอเขียนเป็น a กำลังหกเลยเนาะเพราะเขามาอยู่บ้านเดียวกันแล้วครูเขียนเลยนะครับเพื่อไม่เยินเยอะข้อนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ก็จะเป็น a กำลังหกครับตรงนี้ b กับ b ก็จะเป็น b กำลังอะไรครับก็จะเป็น b กำลังสองใช่ไหมครับก็เขียนไป b กำลังสอง โอเค ทีนี้ อันนี้เป็นรากที่หก นะครับแล้วก็ a ยกกำลังหกนักเรียนรากคู่จำไว้นะครับถอดรากคู่เราต้องใส่ค่าสมบูรณ์ครับเรียนที่ออกมาได้ก็คือค่าสมบูรณ์ของ a ถูกไหมครับ มีหกตัวก็ออกมาตัวหนึ่งอันนี้เพราะเป็นรากที่หกนะครับแต่ b เนี่ยมันมีแค่ยกกำลังสองมันออกมาไม่ได้ครับเราก็เขียนมันไว้ครับ เขียนเป็น b ยกกำลังสอง แต่อย่าลืมเขียนเลขอะไรไว้ตรงนี้ให้เลขหกนะครับถ้าไม่เขียนมันจะเป็นรากที่สองนะครับก็เขียนไว้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็เริ่มเริ่มเอานี้ไปแทนค่าครับ a ของเราเป็นอะไรครับตอนนี้ก็เป็นอะไรลบห้าเนาะจะเป็นลบห้านะครับ รากที่หกนะครับ รากที่หกก็เขียนเลขหกไว้นะครับ b ของเราเป็นเลขอะไรครับตอนนี้ b เป็นเลขแปดนะครับ เลขแปด b ยกกำลังสองเนี่ยครูเขียนเป็น ครูเขียนเป็นสองคูณสองคูณสองนี้ได้ไหมครับ อันนี้คือแปดตัวแรกนะครับ แล้วก็เขียนพอเขียนห้อยลงมาตรงนี้นิดหนึ่งนักเรียนมันไม่พอนะครับก็เป็นสองคูณสองคูณสองอีกใช่ไหมครับนักเรียน โอเคนะครับอันนี้เป็นรากที่หกนะครับขอขอต่อมาตรงนี้นะครับอ่า นักเรียนตรงนี้ก็ได้เลขอะไรแน่นอนได้เลขห้าใช่ไหมครับเพราะว่าถอดละถอดค่าสมบูรณ์ออกมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นครูถอดออกมาเลยนะฮะอันนี้ก็ มีหกตัวใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสองยกกำลังหกเนื่องจากเป็นรากที่หกนะครับเราก็ถอดออกมาได้เลยได้สองครับนักเรียน
อยากจะมีคำ แทนความจริงจากใจที่
ทำออกมาก็จะได้สิบครับนักเรียนข้อนี้
อยากจะสื่อความหมาย
ห้าคูณสองได้สิบนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อหนึ่งครับนักเรียน
พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ
โอเคนะครับข้อนี้ตอบสิบตรงๆเลยนะคีรับ
บางคำที่ด สักคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้ง